สวัสดีนี่หาวังนี่เราอยู่กับชาวไซชิงเป่า มังอังแบบนี้แหละ มันเป็นเกมที่หน้าตาไม่ค่อยน่าเล่นนะแต่ว่าจะเล่นใครจะทำใหม่อ่ะทุง400 บาทวันนี้ จะมาทำทุงให้มังเป๋าตุงกลับบ้างให้ดู มาเรามาลองดูกันซิว่าเกมที่มันหน้าตาไม่หล่อไม่สวยอย่างนี้มันจะทำกำไรให้กับวัวอะไรหรือเปล่า ห่างไปผ่านมาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะแล้วก็ถ้าใครอยากจะลองเล่นเกมหน้าตา แบบนี้แอคมาเลยแล้วกัน ลิงก์ใต้ล่างอวดใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว บางคนเขาชอบเล่นเกมที่มันมีเอฟเฟกต์สวยๆงามๆแต่ว่าบอกเลยว่าเกมพังนั้นบางทีอาจจะกินเงินเรา เราต้องมาหาเล่นเกมที่มันหน้าตาแบบเนี้ย ภาพไม่ค่อยสวยเอฟเฟกต์ไม่ค่อยดีเสียงก็แตก แต่บอกได้เลย สุดยอดจริงๆ จัดไปเลยเกมนี้ไปเพิ่มอีก auto spin ไป auto spin อ่ะ ไม่ต้องกกเองให้มันเสียเวลากันเลยทีเดียว ค่อยๆไปค่อยๆไป มา มันต้องรอมันต้องรอหน่อยใจร้องไม่ค่อยไล่อะไร อ่ะ พังไป แล้วก็พังไป พังไปเกือบ1 นาทีแล้วล่ะมันก็เหมือนเดิมเว้ย นี่ได้กำไรมา40 บาทแล้วลงจ่ายแล้ว บอกเลยว่าได้เงินแล้ว โอ้ครึ่งเยอะว่ารอบนี้ได้มาเยอะหน่อยวะ สนใจอย่าลืมแอคกันมาแล้วกันลิงก์ใต้ล่างนะว่าใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วสมัครวังนี้รวดวังนี้ สมัครพรุ่งนี้รวดพรุ่งนี้ไม่สมัครก็ไม่ต้องมาคุยกันเปลืองน้ำลาย ไปกันต่อ มังให้มาเมื่อกี้เกือบ700แล้วมังเหลืออะไรวะ อ่ะขึ้นไป700ก็ บิ๊กวิง ว่าบอกแล้วไงว่าเกมหน้าตาแบบนี้จะต้องพาว่าเป๋าตุงแน่นอน เกมไหนที่บิ๊กวิงแล้วว่าก็จะพอจะเลิกเล่นนี่ไง416 บาทโอเค พอไล่นะสำหรับเกมนี้
ถ้าพวกรู้อย่ารวยนะแอคมาเลยละกลางลิงก์ใต้ล่างกดไลค์กดแชร์ให้อัวด้วยละกลางนะไปก่อนละกากีนางว่ะ